Welcome to AION Milestone สุวินทวงศ์ วันนี้เรามาพบกับมิติเจ้า AION Y PLUS กันนะคะ เริ่มต้นด้วยความยาวของเจ้า AION Y PLUS นะคะ อยู่ที่ 4,535 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อของเจ้า AION Y PLUS นะคะ อยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร ระยะใต้ฐานล้อนะคะวัดจากพื้นเลยอยู่ที่ 150 มิลลิเมตรค่ะ ถัดมาความกว้างของเจ้า AION Y PLUS นะคะ อยู่ที่ 1,870 มิลลิเมตร เห็นไหมคะ กว้างอะไรจะขนาดนี้ ความสูงของเจ้า AION Y PLUS นะคะ อยู่ที่ 1,650 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักโดยรวมของเจ้า AION Y PLUS นะคะ อยู่ที่ 1,750 กิโลกรัมค่ะ และตอนนี้เจ้า AION Y PLUS ของเรานะคะ ก็ยังไม่พอแถมจุของได้ถึง 1,200 ลิตรเลยค่ะ เห็นไหมคะ เจ้า Aion ของเราจุของได้มากที่สุดในบรรดารถไฟฟ้า เจ้า AION Y PLUS ของเราสามารถบรรทุกของโดยที่ไม่บ่นสักคำว่าหนักว่าเบาเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มิติของเจ้า AION Y PLUS สำหรับลูกค้าท่านใดอยากเห็นตัวจริงของเจ้า AION Y PLUS นะคะ มาที่ Aion สุวินทวงศ์กันนะคะ อย่าลืมมา test drive กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย